เป็นไงเป็นไง
มีผมก่อนสิ
ไปกินเลยหรือจะ Happy Birthday ก่อน
Happy birthday ก่อน
ใช่อะไร
Happy birthday ก่อน
อย่าออกอย่ามาอย่ามา อย่ามาใกล้เดี๋ยวหน้าจุ่มลงไปในกับข้าว สงสัยแทนจะกินก่อนแง่เลยนี่ท่าทางนี่
กินมาแล้ว
ระวังไฟไฟ
อร่อยไหม
เอายัง
มันแข็งมันหัว
เอายัง To you Happy birthday to you Happy birthday อ้าวเป่าทีมเป่า อ้าวเป่าแล้ว อ้าวเป่าแล้ว เอาเป่าแล้วเป่าแล้ว เป่าแล้วลูก
เดี๋ยวแก๊งไม่เป่าอีก
เปื้อนอยู่ในห้องนี่ ความสกปรกของต้องเก็บนะลูกเข้าใจไหม ต้องเก็บนะ
ไม่เยี่ยว